อร่อยแลกอร่อยครับ เอาทุเรียนที่สวนมาแลกกะเพราตาแป๊ะ
โอ้รู้จุดเลยเนี่ยผมชอบกินมากพี่นัน
โอเค
กินวันนี้คือสุดยอดคือสุกพอดีที่สุด
โอ้ยขอบคุณครับพี่นัน โอ้นะ
รอดู reaction
เอาบอกตามตรง
ตามตรง
ปกติเนี่ย
ไม่ต้องชม
กินแต่หมอนทอง
นี่หมอนทอง
แต่ว่า ทุเรียนภูเขาไฟอ่ะ เขาบอกว่าอร่อยกันแต่ไม่มีโอกาสได้ลองกิน ครั้งแรก ดมก่อนกลิ่นสำคัญ ก็กลิ่นดีกลิ่นดี
สั่งไปแล้วได้แล้ว
กลิ่นก็จะแบบ เหมือนเข้มข้นกว่าหมอนทองปกติ
ไข่ดาวเป็ดสอง
หน่อยหนึ่ง
หมายถึงไข่ดาวสองใบใช่ไหม
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ลูกค้า100
คนรักทุเรียนชอบอ่ะ เพราะว่า ข้างนอกอ่ะ ผิวเขาอ่ะ จะเหมือนแบบ มีความกรอบนิดๆแต่พอกัดเข้าไปข้างในอ่ะ มันมีความเป็นครีมอ่ะมันเป็นครีมมี่ เนื้อมันละเอียด เนื้อละเอียดเลยอ่ะ มันไม่ใช่ แบบสุกจนเละอ่ะมันคนละ texture กันเลย ไม่อร่อยพี่ กลิ่นมัน rich มาก กลิ่นมัน rich มาก เพราะว่า ทุเรียนที่บ่มนานสุกให้กลิ่นมันดีอ่ะ แต่กลิ่นที่มัน strong กับกลิ่นที่มัน rich มันไม่เหมือนกัน อันนี้มันกลิ่นดีพี่ คือมันเต็มอ่ะกลิ่นมันเข้มข้นขึ้น เพราะ mouthfeel ในปากคือมันแบบอบอวล โอ้ยคนชอบทุเรียนชอบเลย
รสชาติตกค้างในปากเป็นไง
เอาเทสดี คือกินแล้วมัน กลืนเสร็จอ่ะ ถ้าภาษากาแฟก็คือมันทิ้ง after taste ที่มันอบอวลอยู่ในคอกับในปากไว้ได้ เนี่ยแสดงว่ากลิ่นมันดีดีจริงๆจากดิน จากสายพันธุ์หรืออะไรก็ไม่รู้นะผม มันแตกต่างกับทุเรียนที่มันบ่มแก๊สบ่มอะไรที่เร่ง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 อ่ะ มันคนละแบบ โอ้ยอย่างเงี้ย คนซื้อทุเรียนอ่ะ ราคาสูงหน่อยแต่ได้ของดีอ่ะไม่เสียดาย เพราะว่าผมเจอหลายรอบแล้ว ซื้อแบบซื้อถูกๆอ่ะเน้นถูกๆอ่ะซื้อมา กินไม่ได้ทิ้งหลบทิ้งหมด โอ้พี่ โอ้ยอ่ะโอ้ย อร่อยอร่อย
แต่ละภูก็สุกไม่เท่ากันนะคะอันนี้ตรงกลางจะ
คือสุกธรรมชาติจะสุกไม่เท่ากัน
ใช่ค่ะเนี่ยพี่แป๊ะต้องลองภูที่สองเนี่ยฝั่งเนี้ย
แต่ไอความไม่สุกไม่ธรรมชาติที่สุกไม่เท่ากันเนี่ยทำให้รสชาติมัน